สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับคุณครูนุ้ยนะคะ นิภาภรณ์ลีลาศค่ะ วันนี้ครูนุ้ยก็จะพาเด็กๆไปเรียนในเรื่องของเศษส่วนค่ะ เด็กๆรู้จักเศษส่วนกันไหมคะ เศษส่วนคืออะไรเด็กๆทราบไหม แน่นอนว่าหลายๆคนก็คงจะยังไม่ทราบว่าเศษส่วนคืออะไรนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ครูนุ้ยจะสอนให้พวกเรารู้จักกับคำว่าเศษส่วนค่ะ เราจะไปเริ่มเรียนกันในเรื่องแรกกันเลยนะคะสำหรับเรื่องแรกที่เราจะได้เรียนนะคะก็คือเรื่องของการอ่านและการเขียนเศษส่วนค่ะ ก่อนอื่นเราจะต้องมารู้จักกับคำว่าเศษส่วนก่อนนะคะ ว่าเศษส่วนนั้นคืออะไร คุณนุ้ยก็จะขอยกตัวอย่างนะคะ คุณนุ้ยจะขอยกตัวอย่างเป็นเค้กค่ะ เด็กๆรู้จักเค้กกันไหมคะ แน่นอนว่าจะต้องรู้จักเนาะเป็นขนมที่อร่อยนะคะ แล้วก็ได้จัดในช่วงวันเกิดของเราใช่ไหมคะ ขนมเค้กก็เป็นรูปวงกลมใช่ไหมลูก รูปวงกลม แล้วเวลา ที่เราจะทานเค้กเด็กๆเอามือหยิบทานเลยไหมคะ ส่วนใหญ่แล้วนะคะ ก็จะไม่ได้หยิบทาน จะให้คุณแม่เป็นไงลูก แบ่งใช่ไหมคะ แบ่งออกเป็นส่วนๆแบ่งออกเป็นส่วนๆเนี่ยแหละค่ะ นี่แหละจะเป็นเรื่องเศษส่วนนะลูกนะคะทำไมถึงเกี่ยวกับเศษส่วนก็คือเป็นการแบ่งสิ่งต่างๆนะคะ แบ่งออกเป็นส่วนๆเท่าๆกันนั่นเอง ยกตัวอย่างเช่นภาพนี้เลยค่ะเด็กๆ นี่ เห็นไหมคะ คุณนุ้ยเปรียบเสมือนภาพนี้นะคะ เป็นภาพของเค้ก1ปอนด์นะ เค้ก1ปอนด์นะคะ เปรียบเสมือนกับเค้ก1ปอนด์ แล้วคุณแม่ก็แบ่งเค้กก้อนนี้ออกเป็นกี่ส่วนคะ ถูกต้องค่ะ แบ่งออกเป็น3ส่วนนะคะ แบ่งออกเป็น3ส่วน เอ๊ะ เด็กๆงงไหมคะว่าอ้าว แล้วมันเกี่ยวกับเศษส่วนยังไงคะคุณนุ้ย เริ่มต้นนะคะ เริ่มแรกที่เกี่ยวกับเศษส่วนก็คือการแบ่ง ส่วนต่างๆ หรือแบ่งสิ่งต่างๆนะคะ ออกเป็นส่วนๆนะคะ แบ่งสิ่งใดสิ่งหนึ่งออกเป็นส่วนๆ อย่างเช่นที่คุณนุ้ยเปรียบให้ก็คือแบ่งเค้กออกเป็นส่วนๆ เห็นไหมคะ สมมุติว่านี่คือเค้กนะคะ วงกลมวงนี้คือเค้ก เค้กของเราที่เราจัดขึ้นในงานวันเกิด คุณแม่ก็แบ่งออกเป็น3ส่วนให้กับตัวเรา1คุณแม่1และคุณพ่ออีก1นะคะ แต่ละคนก็จะได้คนละ1ชิ้น เห็นไหม ทีนี้ คุณแม่ก็เริ่มแบ่งตั้งแต่ชิ้นแรกนะคะ เริ่มแบ่งตั้งแต่ชิ้นแรกนะคะ ที่ออกมาเป็น1ส่วน ตรงนี้เห็นไหมคะ ส่วนที่ระบายสี เห็นไหมลูก เด็กๆจำไว้เลยนะคะ การแบ่ง จะต้องแบ่งให้เท่าๆกันด้วยนะคะถ้าไม่เท่าไม่เรียกว่าเศษส่วนนะคะลูก ถ้าไม่เท่าไม่เรียกว่าเศษส่วนนะคะการแบ่ง สิ่งต่างๆหรือแบ่งสิ่งใดสิ่งหนึ่งออกเป็นส่วนๆจะต้องแบ่งให้เป็นไงกันเท่ากันนะคะแบ่งให้เท่ากันนะคะ ทีนี้ละค่ะแล้วเราก็จะมาเรียนต่อในเรื่องของการเขียนนะคะการอ่านว่าอ่านยังไงนะคะและรูปแบบเป็นแบบไหนนะคะในเรื่องของเศษส่วน ค่ะพอเราทราบแล้วนะคะว่าการแบ่งส่วนต่างๆออกเท่าๆกันเนี่ยเรียกว่าเศษส่วนแล้วนะลูกนะทีนี้เราก็จะมาเรียนรู้กันในเรื่องของการอ่านและการเขียนนะคะ โดยครูจะยกตัวอย่างภาพนี้ค่ะ ภาพนี้นะคะภาพนี้คือภาพอะไรคะเด็กๆ ภาพสี่เหลี่ยมถูกต้องภาพสี่เหลี่ยมเนาะเด็กๆดูซิว่าภาพสี่เหลี่ยมภาพนี้ถูกแบ่งออกเป็นกี่ส่วนคะ ลองนับไปพร้อมๆกันเลย1 2 3และ4ถูกต้องค่ะถูกแบ่งออกเป็น4ส่วนเท่าๆกันนะคะและมีส่วนที่ถูกระบายสี และไม่ถูกระบายสีนะ เราไม่ต้องสนใจส่วนที่ไม่ถูกระบายสีนะคะเราสนใจส่วนที่ถูกระบายสีก็พอนะคะ ส่วนที่ถูกระบายสีเด็กๆลองนับสิคะว่ามีกี่ส่วนลูก1 2 3ถูกต้องค่ะมีทั้งหมด3ส่วนนะคะและส่วนทั้งหมดมี4ส่วน นี่แหละค่ะจะเริ่มเกี่ยวข้องกับเรื่องของเศษส่วนแล้วลูกเอ๊ะแล้วมันคืออะไรคะครูนุ้ยครูนุ้ยจะเปิดนะคะ ภาพนี้ให้ดู นี่ เป็นภาพตัวเลขเนาะเป็นภาพตัวเลข3กับเลข4เด็กๆคิดว่ามันเกี่ยวข้องกันอย่างไรคะ เลข3กับเลข4กับภาพนี้ ลองครูนุ้ยให้เวลาคิดเนาะให้เวลาคิดดูสิว่าเลข3ตัวนี้เกี่ยวข้องอะไรกับภาพนี้และเลข4ตัวนี้เกี่ยวข้องอะไรกับภาพนี้คะ อาจจะมีคนตอบได้แล้วเนาะอาจจะมีคนตอบได้แล้วเลข3ตัวบน ก็คือ ส่วนที่ระบายสีไงครูนุ้ยถูกต้องค่ะเลข3ตัวบนคือส่วนที่ถูกระบายสีนะคะมีอยู่3ช่องที่ถูกระบายสีก็คือด้านบนนั่นเองใส่เลข3ด้านบนส่วนเลข4ด้านล่างล่ะคะครูนุ้ย เลข4ด้านล่างคือส่วนทั้งหมดที่ถูกแบ่งค่ะถูกต้องนะคะก็คือแบ่งออกเป็น4ส่วนนั่นเองนะคะแบบนี้นะคะเราจะเรียกว่าเศษ3ส่วน4ค่ะ พูดตามครูนุ้ยนะคะ เศษ3ส่วน4ค่ะเศษ3คืออะไรเศษ3คือส่วนที่ถูกระบายสีค่ะ ส่วน เศษ3ส่วน4นะคะคำว่าส่วน4ก็คือภาพนี้ถูกแบ่งออกเป็น4ส่วนเท่าๆกันนั่นเองค่ะ ครูนุ้ยบอกแล้วนะคะว่า ภาพที่เป็นเศษส่วนนะคะภาพจะต้องแบ่งเท่าๆกันนะคะภาพไหนแบ่งไม่เท่ากันไม่ถือว่าเป็นเศษส่วนนะคะลูกโอเคนะคะอ่ะทีนี้เด็กๆมาดู2ตัวเลขนี้เนาะเศษ3ส่วน4ยังจำได้นะคะว่าเศษ3คือส่วนที่ระบายสีส่วน4คือส่วนทั้งหมดของรูปภาพนะคะที่ถูกแบ่งออกเป็น4ส่วนเมื่อกี้นะคะคุณนุ้ยจะอธิบายถึง สัญลักษณ์นี้นะคะเศษ3ส่วน4ว่าตัวบนเขาเรียกว่าอะไรนะคะตัวบนเขาเรียกว่าอะไรนะคะตัวบนนี้นะคะเรียกว่าตัวเศษนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเลขอะไรก็ตามนะลูกนะไม่ว่าจะเป็นเลขอะไรก็ตาม เรียกว่าตัวเศษนะคะส่วนตัวด้านล่างนะคะ เรียกว่าตัวส่วนค่ะ เลข3ด้านบนคือตัวเศษเลข4ด้านล่างคือ ตัวส่วน เวลาเราอ่านนะคะเวลาเราอ่านเราก็จะอ่านว่าเศษ3ส่วน4นะคะเศษ3ส่วน4เด็กๆอ่านตามครูนุ้ยนะคะเศษ3ส่วน4ตัวบนคือตัวเศษคือตัวที่ระบายสีคือส่วนที่ระบายสีส่วนตัวล่างคือตัวส่วนนะคะคือส่วนทั้งหมดที่ถูกแบ่ง โอเคนะคะ ไปดูภาพต่อไปกันเลยค่ะ
เด็กๆสามารถกดหยุดก่อนได้นะคะ เพื่อคิดคำตอบก่อนเนาะ แล้วก็กด play ต่อเพื่อดูคำตอบค่ะ ไปกันเลย
เป็นยังไงกันบ้างคะตอบถูกกันไหมคะ จากตัวอย่างที่คุณนุ้ยให้ไปนะคะมีทั้งยากทั้งง่ายเนาะถ้าไปเจอโจทย์แบบนี้นะคะเด็กๆก็สามารถทำได้ด้วยตนเองเลยนะคะ ทีนี้นะคะเด็กๆทุกคนของคุณครูนะคะก็ไปทำแบบฝึกหัดได้แล้วแน่นอนนะคะครูนุ้ยหวังเป็นอย่างยิ่งว่าคลิปนี้นะคะจะเป็นประโยชน์กับเด็กๆทุกๆคนนะคะเด็กๆทุกๆคนเลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะครูนุ้ยก็ขอจบ การเรียนการสอนไว้เพียงเท่านี้นะคะพบกันใหม่ในครั้งหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บาย